สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เราดูสถานการณ์บ้านเมืองต่อกันดีกว่า เราจะมาดูกันว่าคราวที่แล้วแม่หมอลงคลิปอันนี้ไปเนาะ คลิป สถานการณ์ไทยกัมพูชาจะเป็นยังไงใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูต่อดีกว่าว่า เอาเฉพาะกัมพูชานะ เฉพาะกัมพูชาจากนี้ยิงยาวไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะ ตอนนี้สถานการณ์ก็กำลังคุกรุ่นกันเนาะ เอาแม่หมอจะแจ้งว่าแม่หมอเนี่ยลงขาย e -book นะคะ เกี่ยวกับภัยพิบัติสามารถเข้าไปคลิก link ใน แม่หมอขายใน MEB Market นะคะ MEB Market link จะอยู่ที่ Facebook นะคะ สามารถเข้าไปที่ Facebook นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์นะคะ แม่หมอจะมีปักหมุดไว้เผื่อใครสนใจอยากจะสั่งซื้อสามารถสั่งซื้ออ่านได้นะคะ เป็นการทำนายภัยพิบัติที่เห็นจากตาทิพย์แม่หมอนะแล้วก็การถอดจิตแม่หมอไปดูนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปให้นะคะ เผื่อใครสนใจก็สามารถเข้าไปคลิก สั่งซื้อได้นะ เรามาดูกันดีกว่าว่า กัมพูชาจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรต่อไปเนาะ เอาเน้นในเรื่องของกัมพูชา The Lover สี่ถ้วยเขาพยายามที่จะผูกพันธมิตรมาก คือตอนนี้สี่ถ้วยแม่หมอมองว่าเขากำลังคิดวางแผนนะคิดหลายๆแง่หาวิธีการที่จะผูกพันธมิตรหาเพื่อนร่วมเขาเรียกว่าหาเพื่อนร่วมแก๊งอ่ะประมาณนั้นนะคะ ผูกมิตรกับประเทศต่างๆเพื่อที่จะเป็นฝ่ายสนับสนุนเขาอยู่นะ เจ็ดดาบแม่หมอว่าเชื่อถือไม่ได้อ่ะ เป็นอะไรที่ต้องบอกว่า เจ็ดดาบมาเนี่ยถ้าเป็นคนเนี่ยเราคงไม่คบอะค่ะ ถ้าเป็นคนนะเราจะเรียกว่าคนนะเป็นคนที่ เชื่อถือไม่ได้เป็นคนตอแหลเป็นคนกลับกอกเป็นคนชอบแทงข้างหลังเป็นคนไม่ซื่อสัตย์ประมาณเนี้ย ในที่นี้แม่หมอมองว่าสถานการณ์ตัวกัมพูชาเองเนี่ยเหมือนเขากำลังวางแผนอะไรอยู่กับกลุ่มคนก็แล้วแต่นะ The Lover กลุ่มที่เขารักใคร่อยู่ มีการกำลังวางแผนลับๆกันอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งกลุ่มนั้นน่ะก็อาจจะมีหลากหลายกลุ่มก็ได้ซึ่งเราก็ไม่รู้มีกลุ่มไหนบ้างแหละแต่ถ้าตามหน้าไพ่เหมือนเขากำลัง เล่นแง่ กำลังมีอะไรที่แบบ ไม่สุจริตใจอ่ะเอาง่ายๆว่าต้องมีอะไรลับลวงพรางอยู่ข้างในอยู่นะคะกับพันธมิตรของเขาก็ไม่รู้ว่าคือใครแหละ คือใครก็ลองไปหาข้อมูลกันดูเองเนาะเอาเป็นว่ามันเป็นอะไรที่เชื่อถือไม่ได้เลยนะคะ The Star เขาต้องการ ถ้าตามหน้าไพ่แม่หมอเนาะตัวนี้มันคือเกาะกูดอะค่ะมันคือพลังงานตรงอ่าวไทยเขาต้องการตรงนี้มีการร่วมกลุ่มกับใครบางคนหรือบางกลุ่มหรือบางประเทศหรือบางอะไรก็แล้วแต่นะ The Lover มันกระจายได้หมดนะคะกำลังวางแผนการเพื่อที่จะต้องการยึดพลังงานตรงนั้นยึดพื้นที่ตรงนั้นไปนะคะก็ ยังไง ก็ฝากถึงภาคประชาชนช่วยกันดูแลดีกว่าเนาะถ้าฝากรัฐบาลนี่อาจจะความหวังน้อยนิดเราไปฝากทหาร ฝากภาคประชาชนช่วยกันเป็นหูเป็นตาดูดีกว่านะเพราะเท่าที่ดูแล้วอะกัมพูชาตอนนี้กำลัง รับรวมพลางกำลังทำแอบ มีวาระซ่อนเร้นอะไรที่ต้องการพลังงานใต้พื้นดินนะตรงอ่าวไทยของไทยอยู่นะคะ ว่าแล้วยังไงต่อล่ะโอ้มันเป็นมูลค่ามหาศาลมากเลยอะซึ่งถ้าได้มาถ้าเขาทำสำเร็จนะป้าเงินก้อนมหาศาลนะมูลค่ามหาศาลใต้ตรงอ่าวไทยตรงนั้นนะคะแม่หมอมองว่าเขากำลังรับรวมพลางกำลังเล่นซ่อน กับกลุ่มที่เขารักและไว้ใจกำลังแอบทำกันอยู่นะคะถ้าตามหน้าไพ่ตรงนี้นะ แล้วยังไงต่อ แม่หมอก็ว่าน่าจะมีหลายกลุ่มอยู่นะคะที่สนับสนุนช่วยเหลือเขาอยู่ว่า อันนี้ว่ากันตามหน้าไพ่เนาะ ตามหน้าไพ่นะคะหมอดูก็คือหมอเดาหมอเดาก็คือหมอดูก็ฟังเพื่อความบันเทิงนะคะฟังเพื่อความเพลิดเพลินนะ อ๋อลืมขอบคุณทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะต่อแล้วยังไงต่อ แล้วคือ Queen of Wands 6ไม้เท้าคือถ้าเกิดเขาสามารถทำได้นะแม่บอกว่าเขาจะได้พลังงานได้มูลค่ามหาศาลตรงนั้นอะไปไกลมากๆเลยแต่ถามว่าที่สุดได้ไหมแม่บอกว่า5ดาบอะเขาจะพบกับความผิดหวัง พบกับความสูญเสีย ไม่รู้ว่าจะมีการหักหลังกันเองหรือเปล่านะคะถ้าตามหน้าไพ่อาจจะมีก็ได้อะเพราะคำว่า5ดาบเกิดขึ้นมันคือการที่ ไปขอความช่วยเหลือจากใครแล้วอาจจะไม่ได้ความช่วยเหลือหรือที่สุดแล้วคนอื่นอาจจะเมินประเทศนี้ก็ได้นะคะพันธมิตรที่เขากำลังต้องการหาอยู่ทุกๆประเทศอาจจะหันหลังให้เขาอาจจะเห็นธาตุแท้เห็นธาตุแท้ของเขาก็ได้นะแล้วทำให้ทุกประเทศแบบว่าเมินเขาอะด้อยค่าเขาอะค่ะแม่บอกว่าเขาจะเป็นผู้แพ้ ถ้า5ดาบขึ้นอะในระยะยาวอะเขาจะเป็นผู้แพ้ระยะยาวนี้แม่หมอก็ไม่รู้ว่ามันจะยาวขนาดไหนแต่ที่สุดแล้วเขาไม่น่าจะได้สุขสมหวังตรงนั้นนะ คือดูเขาอยากจะได้แผ่นดินไทยไปมากเลย ยังไงประชาชนน่าจะต้องร่วมด้วยช่วยกันนะ The Temperance แล้วยังไงต่อ The Emperor เหรออาจจะมีการเปลี่ยนตัวผู้นำ กัมพูชานะคะไม่ใช่ประเทศไทยอาจจะ ความศรัทธาของคนในประเทศหรือความเชื่อมั่นของพันธมิตร ต่อประเทศนี้หรือต่อผู้นำเขานะอาจจะหมดสิ้นไปและอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวบุคคลที่เป็นชนชั้นนำก็ได้นะคะการเปลี่ยนแปลงนี้แม่หมอก็ว่าเฮ้ยมันต้อง มีกลุ่มที่ เป็นขบวนการลับๆอยู่ที่พร้อมที่จะอาจจะเป็นลักษณะการถ่ายอำนาจหรือค้นอำนาจหรือการเปลี่ยนแปลงอำนาจก็แล้วแต่ตรงนั้นเกิดขึ้นนะมีนะคะจะมีตรงนั้นเกิดขึ้นThe Chariot เหรอ7ไม้เท้า The Wheel of Fortune ดูเขาอยากจะได้ผืนแผ่นดินไทยของไทยมากๆเลยแต่ <laughs> อย่างที่บอก Knight of Wands ดูเหมือนว่าเขาพยายามที่จะวิ่งเต้น นะคะวิ่งเต้นที่จะหาพันธมิตรต่างชาติในฝั่งทางอื่นๆนะคะฝั่งทางยุโรปก็ดีฝั่งทางอะไรก็แล้วแต่นะก็ไม่รู้ว่า The Chariot มันอาจจะเป็นต่างชาติต่างประเทศไปเลยก็ได้ค่ะคือวิ่งเต้นเพื่อที่จะ ช่วยสนับสนุนให้เขาที่จะได้ตรงนี้ไป แต่ระยะยาวมองว่าจะไม่ได้มันเหมือนระยะยาวจะกลายเป็นถ้าเรามองก็มองเหมือนกลายเป็นคนแบบหมาหัวเน่าอ่ะประมาณนั้นอ่ะแบบทุกคนเห็นไส้เห็นพุงเห็นกลืนกันอ่ะแล้วอาจจะเลิกที่จะยอมรับหรือเชื่อถือเขาได้นะ5ดาบขึ้นมันจะเป็นลักษณะแบบนั้น เขาเรียกว่าที่สุดแล้วอาจจะโดนลุมกลับเองนะ แล้ว The Death The Death <laughs> จบด้วย The Death The Death ตัวนี้หมายความว่าสิ่งที่เขาวิ่งเต้นสิ่งที่เขาพยายามที่จะทำที่สุดแล้วเขาจะพบกับความสูญเสีย และความสูญสิ้นรวมไปถึงเขาจะอยู่ในภาวะที่ทุกข์ระทมขมขื่นได้นะคะ อาจจะรวมไปถึงแม่หมอมองว่ามันอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่าง ในประเทศของเขาเองนะคะ โดยการที่ถ้ามองว่าการที่เขาเอาคนกลับประเทศไปเนี่ย มันอาจจะเป็นการสร้างอะไรอะ สร้าง ความไม่พอใจให้กับผู้คนในประเทศเองในวันข้างหน้าด้วยสภาวะแรงงานหรือด้วยสภาวะเงินอะไรก็แล้วแต่นะที่มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์แรงงานในประเทศเขาเองนะคะมันทำให้คนในประเทศนะเฟลกับเขาได้ด้วย ทีนี้มาดู1เหรียญ1ถ้วยมันเหมือนมีผู้หญิงอ่ะคอยพยายามผลักดันช่วยเหลือเขาอยู่ด้วยการที่จะต้องได้ เรื่องทรัพยากรตรงเนี้ยมูลค่ามหาศาลตรงเนี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ เกี่ยวข้องด้วยแม่หมอคงไม่ระบุลงไปนะว่าเป็นใครเพราะว่าตามข่าวสารเราก็คงรู้กันอยู่แล้วเนาะแต่ตามหน้าไพ่เหมือนกับว่าเฮ้ยการที่เขาจะได้เงินตรงนี้มาแบ่งสรรปันส่วนที่มูลค่ามากมายมหาศาลจริงๆมันมีผู้หญิงอะช่วยด้วยนะ ผู้หญิงขับเคลื่อนช่วยเขาอยู่แล้วก็มีกลุ่มองค์กรเหรอกลุ่มอะไรก็แล้วแต่นะตรงเนี้ยเข้าไปช่วยด้วยนะ แล้วยังไง6ดาบ10ไม้เท้า แต่เชื่อไหมว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ ในระยะยาวไปเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ขัดแย้งกันเองอ่ะขัดแย้งกันเองประชาชนในประเทศเขา จะทำงานเหน็ดเหนื่อยนะเหนื่อยมากๆแล้วก็ เงินทองที่ได้รับอาจจะแรงงานเนาะเขาเรียกว่าแรงงานนะอาจจะไม่ได้คุ้มกับ การทำงานนะการทำงานของเขาจะเหน็ดเหนื่อยมาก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 ไม่สามารถที่จะไปได้แบบระยะยาวอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งมีเกณฑ์นะแม่หมอว่ามีเกณฑ์เขาอาจจะเป็นผู้ที่อาจจะได้อพยพถิ่นฐานไปต่างถิ่นแดนไกลด้วยนะคะหรือหลบลี้หนีภัยด้วยนะเอานี่พูดกันตามหน้าไพ่เนาะเราก็ไม่รู้ความเป็นจริงมันจะเป็นยังไงก็ฟังแบบฟังคร่าวๆแล้วกันเนาะว่าอาจจะมีเกณฑ์เขาอาจจะต้องหลบหนีหนีภัยด้วยก็ได้นะ Page of Cup เหรอ อาจจะมี แม่บอกว่ามีคนรุ่นใหม่มีคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาดูแลในส่วนของประเทศเขานะคะคือถ้าพูดถึงตรงเนี้ย มันจะเกิดเหตุการณ์ที่เขาน่าจะอาจจะที่สุดแล้วถึงทางตันได้ รวมถึงคนที่ช่วยเหลือเขานะแม่หมอว่าอาจจะมีการอพยพไปด้วยกันนะถ้าดูตามหน้าไพ่6ดาบ10ไม้เท้าเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะที่สนับสนุนอยู่แล้วต้องการเงินก้อนเนี้ยทรัพยากรตรงเนี้ยที่สุดแล้วอาจจะมีการ หลบหนีไปด้วยกันต้องบอกว่าหลบหนีไปพร้อมๆกันมากกว่าเนาะเพราะว่า6ดาบกับ10ไม้เท้ามาจะเป็นอย่างนี้เยาวชนที่ทำงานอาจจะทำงานด้วยความเหน็ดเหนื่อยได้นะ Knight of Swords แล้วยังไงต่อ3ดาบผู้คนไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กเด็กแดงหรือว่าอะไรก็ตามจะเกิดความไม่พอใจในสถานการณ์ในบ้านเมืองของเขาเองในวันข้างหน้า อันนี้อาจจะเรายังไม่ได้พูดถึงว่ามีปะทะอะไรกับไทยยังไงเนาะมองแค่ว่า เอาเฉพาะส่วนของกัมพูชาเองนะคะคือทุกคนจะรู้สึก hurt รู้สึกไม่พอใจและกลุ่มคนที่ร่วมด้วยกับเขาเองอ่ะมันจะเป็นศัตรูกันเองนะคะมันจะขัดแย้งกันเองอยู่ในนั้น เนอะ มีอีกสัก2ใบละกัน8ถ้วยเห็นปะมันจะมีการ หลบลี้หนีภัยออกทั้งไม่ว่าจะเป็นตัวผู้นำเขาเองหรือจะเป็นกลุ่มพันธมิตรกลุ่มคนองค์กรที่ช่วยเขาน่าจะกระเด็นน่าจะต้องออกไปด้วยกันนะคะสัญจรออกไปด้วยกันเนาะ เพราะประเทศมันจะเกิดความระส่ำภายในประเทศเองนะอันนี้เรายังไม่ได้มองไปถึงว่าภาวะสงครามหรืออะไรก็แล้วแต่นะมองแค่ว่าสภาวะในตัวผู้นำในตัวคนในตัวประชากรในประเทศเขาเองอ่ะ มันจะถึงสภาวะจุดที่ คนจะ ไม่เชื่อมั่นในตัวเขาพันธมิตรจะไม่เชื่อมั่นในตัวเขาตัวเขาเองจะต้องมีการอพยพไปกับคนที่ร่วมมือกับเขานะคะไปพร้อมกัน ชีวิตน่าจะพบกับความทุกข์ระทมขมขื่นอยู่นะคะแล้วก็จะมีคนใหม่ที่เข้ามาแทนที่เขานะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นลักษณะการเจ็ดดาบ5ดาบ The Emperor The Temperance ไม่รู้น่าจะเป็นการมันก็คล้ายๆกับ รัฐประหารหรือเปล่า ถ้ามองนะมันก็คล้ายๆมันเหมือนกับเป็นการยึดอำนาจมากกว่า <laughs> แม่หมอมองว่าอาจจะมีการยึดอำนาจภายในประเทศเขาเองเกิดขึ้นได้นะ อันนี้ก็มองตามหน้าไพ่เนาะมองตามหน้าไพ่นะ อีกสัก2ใบแล้วกัน King of Swords นะคะ1ดาบ อาจจะมีการถ่ายเปลี่ยนอำนาจบุคคลใหม่ขึ้นมาได้นะคะ เอาเป็นว่าแม่หมอมองว่าสิ่งที่เขา <coughs> อยากจะได้อาจจะไม่ได้ดังใจหวังง่ายๆขนาดนั้นนะคะ บวกกับสิ่งที่ทำขึ้นมามันไปกดดันคนในประเทศของเขาเองอะค่ะทำให้ที่สุดแล้วตัวเขาเองอาจจะเป็นผู้ไม่มีทางออกรวมถึงคนที่สนับสนุนเขาอยู่นะก็จะไม่มีทางออกไปด้วยกันอะแล้วก็อาจจะทะเลาะกันเองได้นะคะ และในที่สุดแม่หมอว่าเขาอาจจะต้องมีการผลัดเปลี่ยน ถ่ายอำนาจในประเทศของเขาเองเกิดขึ้นเนาะ เอาเป็นว่าถ้าตามหน้าไพ่มันก็อ่านคร่าวๆในลักษณะแบบนี้ก็พูดกันคร่าวๆแค่นี้ละกันเนาะเอาพอหาหอมปากหอมคอ ค่ะก็ค่อยๆดูสถานการณ์ไปนะละกันเนาะถ้ายังไงก็ ร่วมด้วยช่วยกันในการปกป้องผืนแผ่นดินไทยเนาะเพราะว่าบรรพบุรุษกว่าจะ ปกป้องแผ่นดินไทยมาให้ลูกหลานอยู่ทุกวันนี้เขาก็สละเลือดเนื้อเนาะพีชีพพีกายมา ดังนั้นเราคนไทยอยู่บนผืนแผ่นดินไทยเราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันในการปกป้องแผ่นดินไทยเนาะอ่ะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ